ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้มารอดูชมกันนะคะ ว่าวันนี้ป้าป้าจะพาไปตะลุยทานที่ไหนนะคะ รับรองว่าร้านเด็ดอีกแน่นอนค่ะ ป้าแวะมาซื้อกาแฟร้านนี้อีกแล้วค่ะ ด้วยความที่กาแฟร้านนี้รสชาติดีนะคะ ตอนนี้ก็ถึงร้านที่ป้าตั้งใจจะพามาแล้วนะคะ ร้านนี้ค่ะ Red Ahead ค่ะ เป็นร้านดังใน london หนึ่งร้านเลยทีเดียว เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าป้าจะซื้ออะไร ป้าก็เดินมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็มาเจอร้านนี้ เป็นซูชิเนาะ แล้วเขาก็มี เซต lunch ในราคาที่ น่ารักมากเลย เดี๋ยวยังไง เรา ลองเข้าไปชิมกันเนาะว่าร้านนี้ เป็นยังไง ในราคา หกปอนด์เก้าสิบ นะคะ เราก็จะได้สลัดหนึ่ง bowl ซุปหนึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็เป็นเซตปลาดิบค่ะ ป้าถือว่าปลานี่สดเลยนะคะ รสชาติคือดีงามมากเลยค่ะ ในราคา หกปอนด์เก้าสิบ นี่ได้พวกนี้นี่คือถือว่าคุ้มมากเลยค่ะ ใครผ่านมาแถวบัตเตอร์ซีนะคะ ลองมาทานเซต lunch ที่นี่ดูค่ะ มีให้เลือกมากมาย ขอตัวทานก่อนนะคะ และแล้ววันนี้เราก็ต้องจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ครั้งหน้าป้าจะพาไปตะลุยที่ไหน ชิมกาแฟที่ไหน ชิมขนมที่ไหน มารอติดตามชมกันค่ะ ยังไงป้าฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ป้าด้วยนะคะ แล้วเจอกันจ้า See you.